เออ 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 เดินทางจากถิ่นเข้าอินทปัต ธิดากษัตริย์ ศรีอุสา จะออกโปรยทานด้วยการศรัทธา ชาวประชา จะมาชื่นชม เจ้าธารา อยู่ป่าอยู่ดอน จะเข้านครไปเห็น สังคมอยากเห็น ธิดาที่น่า นิยม จะน่าพิรม กันสักเพียงไร อยากจะเห็น ให้เป็นบุญตา ว่าสีอุสา จะคงสดใส อยากจะชมบุญสาวรุ่น วิไลซึ่งมีน้ำใจใจ เป็นทาน จะทำตาบอด เออนะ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  เออ จะทำตาบอด
เอาแล้วครับ
จะโดดไปดู เราทั้งคู่ จะต่อสังขาร
ไอ้หนูไม่มาล้างเดี๋ยวตกเวทีเร็ว
จะทำ ที่คน
เออเฮ้ยเฮ้ย
เป็นคน พิการเป็นขอทาน รีบเดินทางส่วนพี่ทาโร่ ก็ต้องเป็นงอย เดินย่องกองกอย ขัดขัดขวางขวางอยากจะชมบุญสาวหุ่น สำอางวันนี้พระนางเจ้าธานี ขอข้าวสักคำขอน้ำสักจอกขอทานหลอกหลอกขอบอกน้องพี่ถ้าได้เงินจริงๆก็เป็นสิ่งที่ดี ขอทานอยู่นี่ คุณนา คุณนาย มีแบงค์ห้าร้อยอย่างน้อยแบงค์พั น จะให้รางวัล ศรรามรับได้ ขอให้สุขสันต์ทุกท่าน หญิง ชายหนึ่ง เป็นสุข ทุกราย ที่ให้ ศรรามนะ
ขอบคุณอีกครั้งเสียงปรบมือเป็นกำลังใจเอารางวัลหน้าเวทีด้วยครับ ตอนรับรางวัลนี่ต้องมองเห็นไว้ก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
แต่ตอนกลับจะกลับถูกไหมล่ะ
พี่ทาโร่
เออ
อ่ะ
พี่ทาโร่อยู่ไหน้เนี่ย
โอ
โอ้โหไอ้ผายเอ้ย
ไหน
เมื่อกี้มึงยังเดินได้องค์อยู่เลย
อยู่ไหนอะ
แหม
เฮ้ย
ไอ้ลูกเดินนี่ไม่ไม่ออเลย เดินไม่ออเลยน้องอยู่ตรงนู้นน่ะไม่มีไอไปรับเลย
เออ เต๋ารางวัลด้านหลังเต๋ารางวัลด้านหลัง
ไหน
ไม่มีล้อเล่นล้อเล่น
ไหนน้องมาด้วยเหรอ
น้องมาเว้ย
อยู่ไหน
รอแอปมึง
โอ้